สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันในรายละเอียดของเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งนะคะ ก็คือกฎกระทรวงว่าด้วยการอนุญาตจัดตั้ง แล้วก็การเลิกดำเนินงานเขตปลอดอากร พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เอกสารฉบับนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นคู่มือเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะตั้งพื้นที่พิเศษเพื่อประโยชน์ทางภาษีศุลกากรนะคะ
ครับผมก็ถือเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับสำหรับภาคธุรกิจ
งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยคำว่าเขตปลอดอากรเนี่ยเอ่อความหมายจริง ๆ มันคืออะไรคะ
ครับคำว่าเขตปลอดอากรเนี่ยคือมันหมายถึงเขตพื้นที่ที่เขากำหนดไว้เป็นพิเศษเลยนะครับ เพื่อประโยชน์ทางอากรศุลกากร ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม หรือว่ากิจการอื่น ๆ ที่เอ่อเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประเทศนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็จะรวมถึงพื้นที่ในอย่างเช่น เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ หรือโครงการเมืองต้นแบบที่เราอาจจะเคยได้ยินกันด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ยเขาวางกรอบกติกาไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่ประเภทกิจการที่ขอตั้งได้ ไปจนถึงคุณสมบัติของผู้ยื่นขอแล้วก็กระบวนการทั้งหมดเลยครับผม
เหมือนเป็นการวางแนวทางให้ชัดเจนไปเลยนะคะ
ครับผม สะท้อนความพยายามในการกำกับดูแลให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นครับ
แล้วกิจการประเภทไหนบ้างคะ ที่สามารถขอจัดตั้งในเขตปลอดอากรได้
โอ้ก็มีหลากหลายประเภทเลยครับ หลักๆ ก็จะเป็นพวกอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม หรือกิจการที่ทำในสนามบิน ท่าเรือหรือพื้นที่อื่น ๆ ที่ทางอธิบดีกรมศุลกากรท่านเห็นชอบนะครับ แล้วก็มีพวกกิจการปิโตรเลียม ปิโตรเคมีที่เป็นของเหลวโดยเฉพาะด้วยครับ แล้วก็ยังมีเอ่อกิจการอื่น ๆ ที่เขามองว่าเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจก็สามารถขอได้เหมือนกัน
อืม ฟังดูหลากหลายดีค่ะ แต่ว่าคงไม่ใช่ใครก็ได้ใช่ไหมคะ ที่จะยื่นขอจัดตั้งได้
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก คือเรื่องคุณสมบัติของผู้ยื่นขอเนี่ยเขากำหนดไว้ชัดเจนครับ อย่างแรกเลย รูปแบบองค์กรต้องเป็นรัฐวิสาหกิจ หรือบริษัทจำกัด ซึ่งตรงนี้มีเงื่อนไขเรื่องทุนจดทะเบียนชำระแล้วด้วยนะครับ คือไม่น้อยกว่า หกสิบ ล้านบาท
หกสิบ ล้านบาท เอ่อ ถือว่าสูงเหมือนกันนะคะ
ครับ สูงทีเดียว หรือถ้าเป็นบริษัทมหาชนจำกัดก็ได้ครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่นิดหน่อยสำหรับพื้นที่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ หรือในโครงการเมืองต้นแบบ X เนี่ย เขาลดเกณฑ์ทุนขั้นต่ำลงเหลือ สิบ ล้านบาทครับ
อ๋อ มีการผ่อนปรนให้ในพื้นที่พิเศษนะคะ แล้วนอกจากเรื่องรูปแบบบริษัทกับเงินทุนแล้ว มีคุณสมบัติอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ ต้องมีกรรมสิทธิ์ หรือสิทธิครอบครองในที่ดินที่จะใช้จัดตั้งด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อฐานะการเงินต้องมั่นคง คือห้ามมีขาดทุนสะสมเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทุนจดทะเบียน หรือถ้าเป็นบริษัทตั้งใหม่เลยเนี่ย ก็ต้องมีรายงานศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการมายืนยันความพร้อมครับ
อืม ก็คือเน้นความมั่นคงความพร้อมจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ เป็นการคัดกรองเบื้องต้น แล้วก็ยังมีลักษณะต้องห้ามด้วยนะครับ คือผู้ยื่นขอเนี่ยต้องไม่อยู่ระหว่างถูกพักใช้ใบอนุญาตเกี่ยวกับศุลกากร แล้วก็ต้องไม่เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตมาก่อน เว้นแต่ว่าอ่ามันจะพ้นระยะเวลา สาม ปีไปแล้ว นับแต่วันที่ถูกเพิกถอนครับ
เข้าใจค่ะ ก็คือต้องมีประวัติที่ดีด้วยนะคะ แล้วเหมือนจะได้ยินว่ามีเงื่อนไขเฉพาะสำหรับบางประเภทกิจการด้วย อย่างเช่น พาณิชยกรรม
ใช่ครับ มีเงื่อนไขเฉพาะเพิ่มเข้ามา อย่างถ้าเป็นเขตปลอดอากรประเภทพาณิชยกรรมเนี่ย อันแรกเลยคือ ต้องมีลักษณะเป็นการให้บริการสาธารณะนะครับ ไม่ใช่ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองรายเดียว แล้วก็เรื่องขนาดพื้นที่ต้องไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ไร่ แล้วก็ทำเลที่ตั้งต้องอยู่ในรัศมี ห้าสิบ กิโลเมตร จากพวกสนามบิน ท่าเรือหรือจุดผ่านแดนถาวรอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ที่กำหนดเรื่องทำเลใกล้จุดขนส่งนี่ เพราะต้องการให้เป็นศูนย์กระจายสินค้าหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ หลักๆ ก็คือต้องการส่งเสริมให้เป็นศูนย์กระจายสินค้าระหว่างประเทศ หรือเป็นเขตอุตสาหกรรมโลจิสติกที่ให้บริการได้หลาย ๆ รายครับ มันจะได้ประโยชน์ในภาพรวมมากกว่า
แล้วถ้าเป็นกิจการปิโตรเลียมล่ะคะ มีเงื่อนไขพิเศษไหม
มีครับสำหรับกิจการปิโตรเลียม หรือปิโตรเคมีที่เป็นของเหลวเนี่ยก็เน้นเรื่องบริการสาธารณะเหมือนกัน แล้วก็มีกำหนดขนาดถังเก็บรวมกัน ต้องมีความจุไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนลูกบาศก์เมตร หรือก็คือ ร้อย ล้านลิตรนั่นแหละครับ
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ แสดงว่าต้องเป็นการลงทุนขนาดใหญ่พอสมควรเลย
ใช่ครับ สะท้อนสเกลที่เขาคาดหวังครับ
ทีนี้พอเรามีคุณสมบัติครบแล้ว เตรียมตัวพร้อมแล้ว ขั้นตอนการยื่นขออนุญาตจริง ๆ นี่ มันยุ่งยากซับซ้อนมากน้อยแค่ไหนคะ
เออกระบวนการก็ถือว่ามีหลายขั้นตอนแต่ก็ชัดเจนนะครับ เริ่มจากยื่นคำขอพร้อมเอกสารประกอบที่กรมศุลกากร หรือถ้าอยู่ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ หรือเมืองต้นแบบ ก็ยื่นที่ด่านศุลกากร หรือสำนักงานศุลกากรในพื้นที่นั้นได้เลย
ค่ะ แล้วหลังจากยื่นแล้วไงต่อคะ
จากนั้นพนักงานศุลกากรก็จะตรวจสอบเอกสารก่อนครับ ว่าครบถ้วนไหม ถ้าไม่ครบ เขาก็จะแจ้งให้เราแก้ไขภายในเวลาที่กำหนด พอเอกสารครบถ้วนแล้ว เขาก็จะตรวจสอบคุณสมบัติความเหมาะสมของพื้นที่ แผนผัง แผนงาน ระบบควบคุมทางศุลกากรอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เสนอความเห็นต่ออธิบดีภายในเอ่อสามสิบ วันทำการ
แล้วท่านอธิบดีก็จะพิจารณาต่อ
ใช่ครับ ท่านอธิบดีจะพิจารณาภายใน สิบห้า วันทำการ ถ้าท่านอนุญาตก็จะแจ้งให้ผู้ยื่นขอทราบ ซึ่งผู้ยื่นขอก็ต้องมาทำสัญญาประกันและทันบน แล้วก็วางหลักประกัน ซึ่งปกติก็เป็นหนังสือทำประกันของธนาคาร วงเงิน ห้า ล้านบาทครับ
ห้า ล้านบาท แต่ถ้าเป็นเขตพิเศษล่ะคะ
อ๋อ ถ้าเป็น ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหรือเมืองต้นแบบอะวงเงินหลักประกันจะลดลงเหลือ สอง ล้านบาทครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องชำระค่าธรรมเนียมรายปีภายใน สามสิบ วัน พอทำครบหมดนี่แล้ว อธิบดีก็จะออกใบอนุญาตให้ภายใน สิบห้า วันทำการครับ
อืม ก็มีขั้นตอนพอสมควรเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่อนุญาตล่ะคะ
ถ้าไม่อนุญาตเขาก็จะแจ้งเหตุผลให้ทราบครับ พร้อมกับแจ้งสิทธิในการอุทธรณ์ตามกฎหมายต่อไป
โอเคค่ะ แล้วพอได้ใบอนุญาตมาแล้วเปิดดำเนินการได้เลยไหมคะ หรือต้องทำอะไรอีก
ยังครับ ยังเปิดเลยไม่ได้ ก่อนจะเปิดดำเนินการจริงเนี่ย ผู้ได้รับอนุญาตต้องไปจัดให้มีสาธารณูปโภคที่จำเป็นก่อนครับ อย่างเช่น ถนน ระบบไฟฟ้า ประปา ระบบสื่อสาร รวมถึงระบบควบคุมทางศุลกากร ระบบรักษาความปลอดภัยตามที่กรมศุลกากรกำหนด พอทุกอย่างพร้อมแล้วก็ต้องแจ้งพนักงานศุลกากรมาตรวจสอบความพร้อมอีกที่ครับ ถ้าผ่านถึงจะเริ่มดำเนินการได้
โห มีรายละเอียดเยอะจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่เริ่มขอจนถึงเปิดดำเนินการได้นี่ก็หลายขั้นตอนเลย แล้วถ้าในทางกลับกันล่ะคะ ถ้าอยากจะเลิกดำเนินการเขตปลอดอากรมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
การเลิกก็มีขั้นตอนที่กำหนดไว้ชัดเจนเหมือนกันครับ ต้องแจ้งความประสงค์เป็นหนังสือต่ออธิบดีล่วงหน้าไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน แล้วก็มีประเด็นสำคัญคือ ถ้าในเขตปลอดอากรนั้น มีผู้ประกอบกิจการรายอื่นอยู่ด้วยเนี่ย ต้องได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากผู้ประกอบการเหล่านั้นทุกรายก่อนนะครับ
อ๋อ ต้องให้รายอื่นยินยอมด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ต้องแจ้งให้ผู้ประกอบการรายอื่น ๆ จัดการกับของที่อยู่ในเขตของตัวเองตามกฎหมายศุลกากรให้เรียบร้อย จากนั้นก็แจ้งพนักงานศุลกากรมาตรวจสอบ พอเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย อธิบดีก็จะพิจารณาอนุญาตให้เลิกดำเนินการได้ แล้วก็จะออกประกาศกรมศุลกากร แจ้งให้ทราบโดยทั่วไปครับ
ฟังดูแล้วสรุปได้ว่าการจะจัดตั้งเขตปลอดอากรตามกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่เอ่อมีกระบวนการแล้วก็ข้อกำหนดที่ละเอียดชัดเจนมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ประเภทกิจการ คุณสมบัติผู้ขอ เงื่อนไขเรื่องสถานที่ เงินทุน หลักประกัน ไปจนถึงขั้นตอนการขออนุญาต และการเลิกกิจการ ซึ่งก็สะท้อนถึงความพยายามในการกำกับดูแลให้ได้มาตรฐานนะคะ
ใช่เลยครับ การมีกรอบกติกาที่ชัดเจนแบบนี้ มันเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะครับ ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน ทั้งนักลงทุนไทยเองแล้วก็นักลงทุนจากต่างประเทศด้วย ซึ่งเอ่อกับคาดหวังกันว่ามันจะช่วยส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในเขตปลอดอากรมากขึ้น และก็นำไปสู่ประโยชน์ทางเศรษฐกิจตามเป้าหมายที่วางไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้า การส่งออก การจ้างงาน หรือการพัฒนาพื้นที่ในภาพรวมครับ
ที่ค่อนข้างเข้มงวด โดยเฉพาะเรื่องเงินทุนขั้นต่ำที่สูงพอสมควร หรือข้อจำกัดเรื่องทำเลที่ตั้งเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจลงทุนของผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายกลางหรือรายย่อยมากน้อยแค่ไหน แล้วมันอาจจะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันกระจุกตัวอยู่แค่ ในกลุ่มทุนใหญ่ ๆ หรือในบางพื้นที่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจฝากไว้ให้ลองขบคิดกันดูต่อนะคะ